เกม Seven Knights Idle นะครับ วันนี้ก็มาอ่าน patch รายละเอียดอัปเดตวันพฤหัสบดีที่ 16 พฤศจิกายน เวลา 7 โมงจนถึง 10 โมงกันนะครับ ก็อันดับแรกนะครับจะมีอัศวินใหม่ด้วยกันทั้งหมด 4 ตัวนะครับ ประกอบไปด้วยกวนอู สีทอง เสี่ยวเฉียวสีทอง จูล่งสีทอง แล้วก็ระดับ extra นะครับ มือสังหารแฮปปี้ แล้วก็เพิ่มสมุดภาพนะครับมาดูตัวแรกกันก่อนนะครับ ตัวนี้จะเป็นเจ้ากวนอูนะ กวนอูคือสายแท้งเลยนะครับ จาก3ก๊กนะ อันนี้ก็จะเป็นประเภทป้องกันโจมตีปกติข้ามไปนะครับสร้าง damage critical นะครับ 200%นะครับ เป้าเดี่ยว แล้วก็สร้างโล่ป้องกัน นาน 10 วิ ป้องกันได้ทั้งหมด 3 ครั้งนะครับ อันนี้มันจะใกล้เคียงกับลูเคเซียเลย แต่ว่ามันจะดีตรงที่ว่ามันอยู่ในโหมดของการตีติดคีนะครับ ก็เลยสร้างโล่ได้ค่อนข้างจะบ่อยกว่าลูเคเซีย แล้วก็ในส่วนของ passive นะครับ จะเป็นเหมือนกับเจ้าไวเซอร์นะครับ ก็คืออมตะ แต่ว่านานเพียงแค่ 5 วินาทีเท่านั้นนะ โดยระหว่างที่มันอมตะก็จะสร้างภูมิคุ้มกันนะครับ ต้าน stun กับ knockback ให้กับพันธมิตรทั้งหมดด้วยนะ ก็หมายความว่าเจ้าตัวกวนอูเนี่ยเป็นสายแท้งที่เป็นร่างรวมนะครับของลูเคเซียกับไวเซอร์ แต่ว่าทำได้ไม่ดีเท่านั้นเองนะครับ แต่ว่ามันดีตรงที่ว่าการสร้างโล่ถ้าเกิดมันโจมตีความเร็วโจมตีสูงๆหน่อยนะครับถ้าเกิน100ขึ้นไปเนี่ย มันจะทำโล่ได้ค่อนข้างจะแทบจะถี่กว่าตัวลูเคเซียนะครับ ในขณะที่อมตะแม้จะน้อยกว่าไวเซอร์เนี่ย แต่ว่าเนื่องจากว่ามันสามารถสร้างการ stun กับ knockback ให้กับทีมได้ก็ถือว่าค่อนข้างจะครบเครื่องนะครับในแง่ของการเป็นแท้งแต่แน่นอนนะครับ เนื่องจากมันเข้ามาหลังเจ้าริโป้ความสามารถโดยรวมก็คือจะแค่เป็นลูเคเซียไวเซอร์ขั้นอัปเกรดแต่ว่าจะเป็นริโป้ขั้น downgrade นั่นเองนะครับ ก็เป็นตัวเลือกนะครับสำหรับคนที่ไม่สามารถกดริโป้มาดาวสูงๆได้ก็อาจจะเก็บตัวเนี้ย1ดาวก็พอจะใช้แท้งในระยะยาวได้อยู่นะ ก็คือแค่ว่าไม่มี buff เพิ่ม damage แบบของริโป้ 30%แค่นั้นนะ แต่ในแง่การยืนคิดว่าน่าจะดีกว่าลูเคเซียกับไวเซอร์นั่นเอง ต่อมาจะเป็นเสี่ยวเฉียวนะครับ ตัวนี้จะเป็นฟังก์ชันนะโจมตีปกติข้ามไป สร้าง damage critical นะครับ 110 เมตร เป็น skill หมู่ 2 เมตรนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะมีความสามารถที่ค่อนข้างจะดีมาก ก็คือลดพลังป้องกันนะครับเลเวล 5 25% เนี่ย1วินาที ตัวนี้ความสามารถเดียวกับเจ้าตัวซีตันเลยนะถ้าเกิดจะให้พูดอ่ะ ตัวนี้น่าจะเป็นยูริขั้นอัปเกรด เพราะว่ามาดูความสามารถตัวที่เป็นอีกอันหนึ่งก็คือจะเป็นออร่า passive นะครับ เพิ่มอัตรา critical นะครับเลเวล 5 20%ให้กับตัวเอง แล้วก็สามารถโจมตีปกติหรือว่า critical เนี่ยล้าง buff ได้นั่นเองนะครับ ก็อย่างที่บอกคือมันเป็นยูริขั้นอัปเกรดนั่นแหละ แต่ว่าเพียงแต่ว่าในส่วนของการลดป้องกันเนี่ย มันจะเป็นแบบของซีตันก็คือมีผลแค่ 1 วินาทีนะครับ แต่ลดป้องกันเท่ากับอินกิต 25%ถามว่าโดยรวมดีไหม ต้องมาดูความเร็วโจมตีกันนะครับ ถ้าความเร็วโจมตีสูงกว่ายูริประมาณสัก 30-40เนี่ยก็ถือว่าใช้งานได้ค่อนข้างดีแล้ว เพราะว่าเนื่องจากว่าตัวมันเองอ่ะมี buff critical ให้กับตัวเองนะครับทำให้ถ้าเกิดโจมตีได้เร็วกว่ายูริอ่ะความต่อเนื่องของกรอบป้องกันเนี่ยแถมเป็น skill หมู่ด้วยเนี่ยก็คือจะดีกว่าทั้งยูริทั้งซีตัน แล้วก็ดีกว่าอินกิตนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวตัวนี้ต้องไปดูความเร็วโจมตีกันนะ เราค่อยมาวิเคราะห์กันตอนที่มันเข้าตัวสุดท้ายจะเป็นสีทองเช่นกันจะเป็นเจ้าจูลงนะครับ จูลงจะเป็นสายตีใกล้นะครับ ที่โจมตีปกติ 180%เป้าเดี่ยว สร้าง damage critical นะครับ 200%เป้าเดี่ยวเช่นกัน แล้วก็จะมีความสามารถในการแข่งทื่อนะครับ เป็น CC คล้ายๆ mini stun ระยะสั้นนะ แล้วก็จะมีตัวที่เป็น skill active คือ buff ให้กับตัวเองนะครับ พลังกายคุ้มกันนาน 10 วินาทีนะครับ ตัวนี้จะเป็นการเพิ่มโจมตี final นะครับ 25% แล้วก็ damage critical นะครับ final 20%ไอ้ตัวเนี้ยถ้าดูเผินๆนะครับ คือมันอาจจะไม่มี skill ในส่วนของสร้าง damage เดี่ยวได้แรง6-700%จนถึง 900%เหมือนกับเจ้า S แต่ว่าเนื่องจาก buff ตัวนี้ดีมากๆนะครับ ตัวในส่วนของ buff เนี่ยเพิ่มโจมตี final 25%เนี่ยก็คือจะน้อยกว่าเจ้า S นิดนึง S เนี่ยจะเป็นลักษณะของการตีติดคีย์แล้วสร้าง damage โจมตี final 30%ใช่ไหมแต่ว่ามันจะมีเสริมในส่วนของสร้าง damage เพิ่มเป็น buff นะครับ damage critical 20%เนี่ยทั้ง2 buff เนี่ยไม่ทับกับไอรีนแล้วก็เดลโลนนะครับ เพราะฉะนั้นการ buff ลักษณะทางเนี้ยก็คือว่าจะช่วยให้มันนะครับ ต้องมาดูความเร็วโจมตีกันอีกทีนะ ถ้าความเร็วโจมตีตัวนี้สูงกว่า S นะครับสักประมาณ 130-140 อ่ะ ตัวนี้เป็นตัว damage เป้าเดี่ยวที่แบก stage ได้แทน S เลยนะครับ เพราะว่ามันสามารถกดดาวสูงๆได้ ผมคิดว่าถ้าเจ้าตัวนี้มันความเร็วโจมตีสูงสักประมาณ 130 140 เนี่ย ผมน่าจะล้างตู้เจ้าตัวนี้มาเป็นตัว damage ตัวทองนะครับในการแบก stage ได้เลยสัก 4-5 ดาวเนี่ย ยิ่งบวกกับลูกเต๋าไม่ใช่ลูกเต๋าหมายถึงว่าประดับนะครับในส่วนของ damage crit เพิ่มเติมอ่ะ อย่างที่ผมบอกว่าการลุย stage อ่ะ damage ในส่วนของที่เป็นการโจมตีปกติอ่ะจะค่อนข้างสำคัญกว่า skill active นะครับ เพราะฉะนั้นต้องมาลุ้นความเร็วโจมตีกันนะครับว่าน่าสนใจแค่ไหนแต่ยังไงก็ตามมันเป็นตัว damage stage ระยะใกล้นะครับที่เพิ่งจะเข้ามาเป็นตัวแรกๆเลยก็ได้ว่าได้นะ นับจากเจ้า S อ่ะเพราะว่าเจ้า S เป็นสี่จักรพรรดิไม่สามารถปั้นดาวสูงได้อยู่แล้ว เลยน่าสนใจว่าเจ้าจูลงเนี่ยถ้าเกิดล้างตู้นะครับ10,000 roll เนี่ย4-5 ดาวเนี่ยคือแบกได้เลยนะ ต่อไปจะเป็นเจ้า เอ็กต้านะครับเอ็กต้าไม่มีอะไรหรอกก็คือเอ็กต้ามันเขาใส่เข้ามาเพื่อแบบเอามาไว้เพิ่มดาวเพิ่ม codex เฉยๆนะครับก็ damage ก็ตามนี้เลย แล้วก็มีซ่อนตัวนะครับเหมือนแบ็คโรดกับเจ้าตัวที่เพิ่งเข้ามาล่าสุดชื่ออะไรนะซาเลมก็ไม่ค่อยมีอะไรหรอกใส่มาขำๆนะครับ แล้วก็ costume 3ตัวนะครับ กวนอูเสี่ยวเฉียวแล้วก็จูล่งต่อไปจะเป็นการเพิ่ม stage นะครับ ขยายอีก 1,200 นะครับเป็น 6,000 แล้ว แล้วก็มีเพิ่ม quest นะครับ เพิ่มเติมเข้ามาก็จากการขยาย stage นั่นแหละ เพิ่มชั้นนะครับจากหอคอยจาก 500 เป็น 600 แล้วก็จะมีหอเกียรติยศนะครับ เป็นการบันทึกเกียรติยศนั่นแหละสำหรับคนที่ลุย stage นะครับ ได้3อันดับแรกนะครับ ก็คือจะมีกรอบรูปโปรไฟล์พิเศษให้แค่นั้นเลย ปรับบอสรัดนะครับ ก็คือขยายจาก 13 ชั้นเป็น 18 ชั้น แล้วก็เปลี่ยน พวกรายละเอียดต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มรางวัลนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเกณฑ์คะแนนนะ คิดว่าตัวนี้น่าจะปรับในกรณีที่ว่าเซิร์ฟเวอร์คุณมีสุลต่านน้อยนะครับ ก็อาจจะให้ถึงรางวัลสุดท้ายได้ง่ายขึ้น แล้วก็ลดจำนวน orc นะครับที่ปรากฏในชั้นที่ 2 กับ 8 ก็คือพวก จำนวนกิกกี้นั่นแหละที่มันจำนวนมากอ่ะก็คือให้ลดลงมาให้ผ่านได้ง่ายขึ้นบอสชั้น 9 นะครับจากใครเจ้าตัวที่มัน เป็น debuff ลดแม่นยำอ่ะเป็นบาโทลี่บาโทลี่เนี่ยถ้าเกิดเป็นตัวแบบเดียวกับตัวอัศวินนะครับก็คือจะเด่นไปที่การ heal นะครับก็ต้องมาดูกันว่าอาจจะต้องใช้ตัวตัด heal หรือเปล่า แล้วก็บอสชั้นที่เพิ่มเข้ามานะครับ13 14 15 16เนี่ยก็คือจะเป็นเต่าดำ Black Hole Black Hole นี่จะเป็นตัวเสือนะครับในบอส stage มังกรเขียวแล้วก็หงแดงอ่ะถ้าคุณดูจากชื่อนะครับมันอิงจากอะไรอิงจากประวัติศาสตร์ก็คือสี่จตุรเทพเต่าดำเสือขาวมังกรแล้วก็หงแดงนะครับจริงๆต้องเป็นมังกรฟ้าแต่มันมีมังกรแดงอยู่แล้วไงใน stage ที่13เดิมนะครับ แล้วก็บอสใหม่17จะเป็นโกเลมสมบัติไอ้ตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะของถ้าเกิดมันเหมือนกับตัวใน dungeon นะครับก็คือจะมีลด debuff ลด critical ของเรานะครับ แล้วก็มีตัว heal ตัวเอง แล้วก็สุดท้ายนะครับในชั้นที่18อ่ะจะย้ายบอสเดิมที่เป็นมังกรไฟอ่ะ ที่มันเคยอยู่ใน stage 400นั่นแหละที่ยิงหมูแรงมากๆนะครับมาไว้ในชั้นที่18แล้วก็แข็งแกร่งมากๆ แล้วก็การปรับบอสรัดนะครับจะใช้ในการรอบต่อไปนะก็คือรอบอัปเดตพฤหัสเนี่ยยังเป็นชุดเดิมอยู่แล้วก็ในวันพุธที่22พฤศจิกายนนะครับถึงจะเปลี่ยนเป็นชุดใหม่นะครับก็ต้องมารอดูกันว่ารางวัลที่ได้มากขึ้นแล้วก็ความยากที่มากขึ้นจะเป็นยังไงนะ เปลี่ยนรูปภาพสัตว์เลี้ยงนะครับไพ่ก็แน่นอนนะครับตู้ต่อไปก็จะเป็นเจ้าไพ่ตัวสัตว์เลี้ยงแม่นนะครับไอ้ตัวนี้ถ้าใครยังไม่มี1ตัวนะครับแนะนำให้เก็บให้ได้นะครับเพราะว่าสำคัญในการลุย stage มากๆแต่ว่าจริงๆหลังๆก็คือมันแจกในพวกวงล้อค่อนข้างจะเยอะอยู่แล้ว ปรับรางวัล season arena นะครับอันนี้เฉพาะอันดับ1 2 3นะครับเพราะเราที่อยู่แบบช่วงกลางๆปลายๆเนี่ยก็คือไม่ต้องไปสนใจหรอกก็คือเขาจะปรับให้ดีขึ้นในแง่ของรางวัลไบเรียสวี legend นะครับอันดับ1 2 3ให้เยอะขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็อันนี้นะปรับเวลาออฟไลน์สูงสุดนะครับจาก 12 ชั่วโมงเป็น 24 ชั่วโมงนะครับก็คือ 1 วันเลยนะครับก็อาจจะดีขึ้นสำหรับคนที่ไม่ค่อย on นะแต่ปกติครึ่งวันก็ค่อนข้างจะเยอะแล้วล่ะ แล้วก็ปรับแนวทางได้รับวัตถุดิบวิจัยนะครับอันนี้เฉพาะในส่วนออนไลน์นะที่คนบ่นๆกันว่าออนไลน์มันได้ของน้อยก็คือเขาจะเปลี่ยนจาก วัตถุดิบวิจัยเดิมที่เราต้องแบบไปนั่งหา ปกติมันจะมีสัตว์ชนิดในหนึ่งห้องใช่ไหมเราต้องแบบไปนั่งเกลี่ยเฉลี่ยกันอ่ะทีนี้มันจะเปลี่ยนเป็นไม่ว่าเราจะตีห้องไหนนะครับเราจะได้เป็นกล่องเลือกผลึกแบบเดียวกับออฟไลน์นะครับทำให้เราสามารถบริหารในส่วนของการวิจัยออนไลน์ได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับแต่ในส่วนออฟไลน์นะครับที่เขาบอกว่าจะมีกล่องเลือกพื้นที่ได้อันนี้น่าจะเป็นอัปเดตครั้งต่อๆไปนะก็อย่างไรก็ตามก็จะมีในส่วนของออนไลน์ที่ดีขึ้นก็ถือว่าโอเค ปรับระดับความยากนะครับของ stage แน่นอนนะก็คือเฉพาะของ S4 จักรพรรดิใช่ไหมที่หลายๆคนมักจะติดกันก็คือ 2770 3170 3570 นะครับให้มันง่ายลง แล้วก็อันนี้จะเป็นพวก monster ที่เป็นลักษณะของ monster หมู่นะครับใน stage 3920 2960 4321 4360 แล้วก็ 42 4720 4760 นะครับก็น่าจะทำให้การลุย stage ในช่วงนี้ได้ง่ายขึ้นเช่นกัน อ่ะปรับรางวัล mission นะครับก็คือการทำซ้ำในส่วนของการกำจัด monster ที่ปกติค่าพันตัวจะได้ตั๋วฟรี1ใบอ่ะเขาก็จะเปลี่ยนเป็น เขาก็จะออกนะครับแล้วก็ mission รายวันนะจากของเดิมที่กำจัด monster 30 ตัวมันได้กล่องเสบียงน้ำยาซึ่งหลังๆน้ำยามันล้นไงเขาเปลี่ยนเป็นใบเรียกอัศวินนะครับก็คือต่อวันเราจะได้ใบเรียกตั๋วฟรีนะครับฟรีๆ100ใบแล้วก็อันนี้เขาทำเพื่อ เอา mission ตัวที่เป็นราย mission เคลียร์ซ้ำออกอะก็คือพยายามไม่ให้คนออนไลน์นะครับไม่เน้นออฟไลน์มากขึ้นตามสไตล์ของ Idle นั่นเอง แล้วก็ปรับตำแหน่งการปรากฏตัวของอัศวินใน arena นะครับให้ใกล้กันมากขึ้นอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะมีผลในแง่ไหนนะครับ แล้วก็ปรับระดับความยากของหอคอยนะครับก็คือขยายเป็น600เนี่ยแล้วก็ตั้งแต่5ชั้น500ลงมามันจะง่ายขึ้นนะครับก็ต้องมาดูกันว่าง่ายแค่ไหนเช่นกันนะ พวกนี้เป็นแพ็กเกจนะครับผมไม่สนใจอย่าละข้ามไปเลยนะ แล้วก็แพ็กเกจสัตว์เลี้ยงนะครับก็อย่างที่บอกคือมันมีตู้ pick up rate ของเจ้าไพเข้ามานะครับ แล้วก็แก้ bug อื่นๆนะครับพวกสมุดภาพเซเว่นไนท์บางภาษา แล้วก็ map dungeon แสดงผลผิดปกติอะไรพวกนี้นะครับก็ไม่ค่อยมีอะไรมากอ่ะทีนี้ ไอ้ในส่วนเนี้ยนอกจากอัศวิน3ตัวนี้ที่เข้ามาผมว่าน่าสนใจทุกตัวนะครับก็คือกวนอูสำหรับคนที่ไม่มีริปโป้ไม่มีลูเคเซียไวเซอร์อะไรพวกนี้นะแล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นยูริคันอัปเกรดกับเจ้าตัวจูลงที่เป็นตัว damage ระยะใกล้ตัวแบกนะครับคุณต้องมาดูตรงนี้เพิ่มเติมอีกอย่างหนึงนะก็คือสารจากผู้พัฒนานั่นเอง ตรงนี้สำคัญมากๆนะครับตรงนี้เลย content pick up อัศวินแบบใหม่ใบเรียกอัศวินนะครับตรงนี้เขาจะปรับใช้ให้ตัว pick up แบบพิเศษเนี่ยก็คือสามารถใช้ตั๋วฟรีนะครับตั๋วสีฟ้าจากเดิมปกติถ้าเกิดเป็น pick up rate มันจะต้องใช้ตัว ตั๋วสีแดงใช่ไหมซึ่งจะต้องใช้ได้รับจากแพ็กเกจเท่านั้นเนี่ย อันนี้จูล่งนะครับจะเป็นตัวแรกเลยที่สามารถใช้ตั๋วฟรีตั๋วฟ้าในการเปิดได้ก็หมายความว่าถ้าเกิดคนที่ดองตั๋วฟรีแบบผมเนี่ยตอนนี้คือได้ประมาณ 4,000 ใบอ่ะสามารถไปล้างตู้จูล่งได้โดยไม่ต้องใช้เพชรเลยนะครับเพราะว่าระยะเวลาประมาณ2สัปดาห์เนี่ยมันมีโอกาสในการเก็บตั๋วฟรีเพิ่มได้อีกประมาณ 5-6,000 ใบอ่ะก็คือล้างตู้แบบไม่ต้องใช้เพชรนะครับอาจจะมีเศษอีกนิดหน่อยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะล้างตู้จูลงแน่นอนนะเดี๋ยวคุณมารอดู คอนเทนต์กาชาจูลงได้เลยนะครับ ในอนาคตนะครับก็น่าจะมีตู้ลักษณะนี้มาอีกนอกจากจูลงเพื่อที่ว่าเราสามารถดองตั๋วฟรีนะครับไปกดล้างตู้ได้ทำให้เราเหลือรูบี้มากพอนะครับไปกดตัวสี่จักรพรรดิล้างตู้2ล้านได้ในอนาคตนั่นเองนะครับถือว่าดีมากๆนะอันเนี้ย แล้วก็เดี๋ยวก็คือเขาอธิบายนะครับกดดูอย่างที่บอกคือเป็นริปโป้เป็นริปโป้ downgrade หรือว่าลูเกเซียอัปเกรดนั่นเองนะครับเสี่ยวเฉียวเนี่ยเป็นตัวน่าสนใจมากๆนะนอกจากที่ใช้ในการลุย stage ได้ดี แทนตัวยูริแล้วเนี่ยผมคิดว่าใน arena ก็ใช้ได้ดีนะ เพราะว่าเป็นการลดเกราะหมู่นะครับกับล้าง buff หมู่นั่นเองนะครับ จูล่งนะครับก็อย่างที่บอกคือเป็นตัวแบก stat ตัวถัดไปได้เลยนะ เดี๋ยวก็จะเป็นเนี่ยก็คือรายละเอียดพวก stat 1,200 ที่เพิ่มเข้ามา ซึ่งเขาจะปรับให้ที่ต่ำกว่า 4,800 ง่ายง่ายขึ้นด้วยนะครับหอเกียรติยศสำหรับพวกสายสุลต่านนั่นแหละ แล้วก็รวมเซิร์ฟเวอร์นะครับเดี๋ยวก็จะมีกิจกรรมนะครับเป็นการเช็คชื่อนะครับ Thanksgiving 7 แล้วก็มีอาหารไก่งวงนะครับ ก็น่าจะเป็นแบบเดียวกับไอ้ตัวขนมไหว้พระจันทร์อะไรนั่นแหละนะ แล้วก็จะมีลดราคา Black Friday นะครับ เดี๋ยวต้องดูว่าถ้าเกิดลดราคาเป็นแพ็ค35 บาท 69 บาท ผมอาจจะจัดสัก 2-3 แพ็คนะ ปรับ boss rush นะครับตามที่บอกเลย ให้มันง่ายขึ้นเพื่อว่าเก็บรางวัลได้มากขึ้น แล้วก็balance อื่นนะครับลดภาระการเชื่อมต่อนะ 12 ชั่วโมงเป็น 24 ชั่วโมง การจับคู่ arena เนี่ยเขาคิดว่าน่าจะมีแผนการปรับปรุงให้ดีขึ้นในอนาคตเช่นกันนะครับ เพราะว่าปัจจุบันนี้ arena ค่อนข้างจะแย่มากๆนะ เดี๋ยวก็ตามนี้เลยนะครับ ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติม ก็ตามที่กล่าวไปนะครับ กล่องเลือกผลึก แนวทางในอนาคตนะครับ จะมีdungeon พิเศษนะครับ แล้วก็สมบัติโบราณเป็นการฟังก์ชันพัฒนาแบบใหม่ ทั้งหมดก็น่าจะประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวมารอดูกาชาผมนะ ผมอย่างที่บอกคือผมน่าจะล้างตู้จูล่งแต่ว่าอาจจะไม่ได้ล้างในทีเดียวนะ ก็คือผมพยายามจะใช้ตัวที่เป็นตั๋วฟรีอ่ะให้หมดก่อนนะครับแล้วส่วนที่เหลือที่ขาดจริงๆอ่ะอาจจะค่อยไปกดตัวเพชรนะครับ สำหรับวันนี้ผม PICz ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ